สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊มอยอีกเช่นเคยนะจ๊ะ แล้ววันนี้เรายังอยู่กับสปรินเลยนี่ รวบรวมครบจบแบบว่าทุกค่ายเกมอยู่นะที่นี้ที่เดียวเลยแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ พี จี พี ที Tech ดี จี บี หนึ่งแปดเก้า วาย จี จี ซี คิว ไนน์ Mario ขับ บี จี จี โอ้โห คือแบบเยอะมากอะค่ายเกม แต่วันนี้เราจะมาโจ๊กเกอร์จ้า อ่ะ เข้าไป นี่ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ของเราวันนี้เราจะมาในเกมอะไรดีเอ่ย นี่ไหม ไม่เคยเล่น เดี๋ยวนะ รอน้องโหลดสักครู่ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวขออนุญาต ปรับเบ็ดก่อนนะคะทุกคน สามสิบเลย ดูสิเกมทำเงินหรือเปล่า เออ หมดไปร้อยหนึ่งแล้ว ยังไม่มา อ่า ดอกนี้มาเท่าไหร่ สิบห้าบาท เออ ดอกนี้สามสิบบาท อ่า ไปต่อ เออ เกมนี้เหมือนจะแบบว่าดี อ่า เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆ ดูกันไปเรื่อยๆ โอ้โห สวย Bigwin จ้ะแม่ ดอกนี้ Bigwin ไปเท่าไหร่จ้า Bigwin ไปเท่าไหร่ สามร้อยบาท อ่า ไม่ธรรมดา สวยหยด สวยหยด มา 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 อีกสักแถว อีกสักแถว เงินรางวัล อีกสักแถว อีกสักแถว โอ้โห ไม่ยอมมา ไม่เป็นไร อ่า เออ น่าเล่น น่าเล่น ไปเล่นกันเลยทุกคนเกมนี้ อีกสักแถว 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 แถว แถว โอ้โห ไม่ยอมมา อ๋อ เงินรางวัลน่าจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวยค่ะ อ่า ไปกันต่อยาวๆ อยากบอกว่าเจอดอกแจกหนักจังเลยอะ โบนัสตั้งสามตัวนะคะ เกมนี้ สล็อตห้าแถวโบนัสสามตัว อีกสักแถวหน่อย อีกสักแถวหน่อยให้ได้ลุ้นเร็วๆ อีกสักแถว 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 เงินอีกสักแถว เงินอีกสักแถว โหไม่ยอมมาเสียดายจัง มาเงินอีกสักแถว อีกสักแถวค่ะ อีกสักแถว อีกสักแถว โอ้ย มาให้หน่อย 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 โอ้โห เสียดายจังเลยอ่ะ ถ้าเงินมานี่คือแบบคงหนักน่าดูอ่ะ ดูจากเงินรางวัลแล้วแบบโอ้โหร้อยอัพตลอดอ่ะ มาไหมรอบนี้ไม่อยากจะลุ้นละ ลุ้นหลายรอบไม่มาหัวใจจะวาย มาไหม โอ้ไม่ยอมมา และโบนัสก็ไม่มาด้วย นอกจากแถวเงินไม่มา โบนัสก็ไม่มาด้วยเช่นกัน แน่ ผีมามามาอย่างงี้ มาให้หน่อยเถอะ นะ น้องไม่ยอมมา แต่แบบว่าคิดว่าถ้าน้องมานี้น่าจะแจกหนักเช่นเดียวกัน เดี๋ยวรุยกันไปรุยกันไปดูก่อน อืม เก้าสิบบาทดอกนี้อะ ขอบคุณกริบ สักแถว สักแถวหน่อย เงิน เงินอีกสักแถว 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 แต่สุดท้ายมาไหม เฮ้ย ลุ้นเหมือนกันจนเหนื่อยใจละ สามสิบบาทเบาๆ มา มา มาเหอะ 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 โอ้ ไม่ยอมมาทุกคน ไม่อยากจะลุ้นละ มาก็มาอะ โห ไม่ยอมมาจริงๆด้วย น้องไม่ยอมมาเลยทุกคน เจ๊จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี แต่แบบพอจะหยุดก็เหมือนน้องจะมา น้องคงไม่ไม่มาแล้วแหละ น้องไม่สงสารเจ๊แล้ว แต่อยากจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแบบว่าน่าเล่นเกมหนึ่งของค่ายโจ๊กเกอร์เลยนะคะ ทุกคนจ๋า ใครที่แบบว่าชอบลักษณะเกมแนวนี้แบบว่าเจ๊เล่นแล้วรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นดูก็มาลองเลือกเล่นกันเลยแล้วกันนะ อยู่ในสปินไนน์แล้วก็เกมเกมนี้อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะจ๊ะ ไปเลือกเล่นเลือกหากันได้เลยวิธีสมัครก็ง่ายง่ายเพียงแค่สามขั้นตอนเท่านั้นก็แบบว่ารับ user เติมเงินแล้วก็เข้ามาแบบว่าท่องโลกคาสิโนกับเราได้เลยนะจ๊ะสล็อตโป๊กเกอร์โป๊กเกอร์กีฬงกีฬาหวยมีหมดสวยจบครบในสปินไนน์เอานี้ลาไปก่อนแล้วทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะ